สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับออยอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถยนต์ฟอร์ดนะคะ จากโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะออยก็จะพามาชมในส่วนของตัว Ford Next Gen Everest นะคะ เป็นตัว Titanium Plus นะคะ เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,854,000 บาทนะคะ วันนี้ออยมาพร้อมกับตัวสีส้มคันนี้เลยนะคะ ก็เป็นสีที่ดูโดดเด่นและก็สวยงามมากๆเลย วันนี้นะคะก็ได้มีการติดตั้งในส่วนของตัวล้อแม็ก Fual เพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Channel Oil Ford ปทุมให้กับออยด้วยนะคะ สำหรับ Next Gen Everest คันนี้นะคะเขาให้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 210 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรเลย และยังให้ระบบความปลอดภัยมาค่อนข้างครบครันเลยนะคะ แต่เดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของตัวด้านหน้ากันก่อนนะคะ ด้านหน้านะคะก็ได้มีการ ใส่ในส่วนของตัวหน้ากระจังนะคะ ที่เป็น DNA Ford เลยนะคะ เป็นหน้ากระจังที่มาจากโรงงาน ในรุ่น Titanium Plus นะคะ จะมาเป็นสีโครเมียมทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวตะแกรงด้านหลังนะคะ ที่เป็นรังผึ้งตัวนี้นะคะ เขาจะใส่เป็นสีเทากาไฟมาให้นะคะ จะช่วยระบายความร้อนนะคะ ให้กับตัวห้องเครื่องของตัวรถได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ ตัวกระจังนะคะ จะมาพร้อมโลโก้ขนาดใหญ่ ซึ่งจะมีกล้องนะคะ เป็นกล้องด้านหน้ารถมาให้ด้วยสำหรับรุ่นนี้จะมีในส่วนของตัวกล้อง 360 องศารอบคันมาให้เลยนะคะ ถือว่าการใช้งานง่ายนะคะ สะดวกสบาย ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED แล้วนะคะ เป็นไฟหน้าอัจฉริยะนะคะ ที่สามารถเปิดไฟสูงนะคะ วิ่งได้เลย แล้วก็เมื่อไหร่ที่มีรถสวนมานะคะ หรือว่ามีแสงสว่างที่เพียงพอนะคะ ไฟสูงด้านบนที่เป็น LED นะคะ เขาจะ drop ลงให้เป็นบางดวงนะคะ เพื่อลดการแยงตาของรถคันด้านหน้าที่สวนเลนเข้ามานะคะ และยังสามารถปรับนะคะ ตัวไฟนะคะ ให้หมุนไปตามวงเลี้ยวของตัวพวงมาลัยได้ด้วย มีในส่วนของตัวไฟ Daytime Running Light นะคะ เป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่เป็นแสงสีขาวแบบนี้มาให้นะคะ แล้วก็แสงไฟของตัวรถนะคะ จะให้ความสว่างที่ค่อนข้างชัดเจนเลย ไฟตัดหมอกนะคะ มีมาให้จากโรงงานแล้วนะคะ เป็นไฟตัดหมอกที่เป็นแสงสีขาวนะ และกรอบด้านนอกของตัวไฟตัดหมอกนะคะ จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ ที่เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่มาจากโรงงานเลย รุ่นนี้ยังให้ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามาทั้งหมด 4 จุด พร้อมเรดาร์ตรวจจับคนเดินถนน ระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะ เราก็มีมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้ว กันชนด้านหน้าเราจะตัดตรงกลางนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวหูลากด้านล่างนะคะ ที่มาจากโรงงานแล้วนะคะ ยึดมาจากตัวแซสซี่รถแล้วนะคะ ใช้งานง่ายใช้งานได้จริงด้วยนะคะ ด้านข้างของตัวรถจะมาพร้อมกับตัวคิ้วล้อนะคะ ที่มาจากโรงงานเป็นขนาด 3 นิ้ว เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้านะคะ ชอบ จุดตัดที่เป็นสีดำนะคะ สามารถทำสีเพิ่มเติมได้หรือใช้เป็นการ wrap สติกเกอร์เพิ่มเติมได้นะคะ จะเป็นดำด้านดำเงาสามารถแจ้งออยเข้ามาได้เลย มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ช่วยจอดเทียบข้างอัตโนมัติให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ คันนี้ออยได้มีการเปลี่ยนในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ให้เป็นล้อแม็ก Fuel นะคะ ตัวนี้เป็นลายชอล์กสีเทากันนะคะ แล้วก็ยังจับคู่มาพร้อมกับตัวยาง BF Goodrich นะคะซีรีส์ยางนะคะจะอยู่ที่ 26550 R20 นะคะ ตัวนี้จะเป็นยาง Trail Terrain นะคะ จะมีอายุการใช้งานได้นานกว่าตัว All Terrain นะคะ เพราะว่าสามารถใช้งานได้ทั้ง Off Road On Road นะคะ แล้วก็จะสามารถใช้งานได้ดีในพื้นที่ที่มี น้ำนะคะ หรือว่าพื้นเปียกนั่นเอง สามารถใช้งานได้ดีนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ จะมาพร้อมกับในส่วนของตัวแก้มข้างรูปตัว C นะคะ มีการระบุรุ่นชัดเจนนะคะ เป็น bi-turbo เพราะว่ารุ่นนี้จะเป็นตัวเทอร์โบคู่นั่นเองนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างนะ เป็นกระจกมองข้างสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง พร้อมในส่วนของตัวกล้อง 360 องศารอบคันนะคะ แบบนี้เลย มีไฟส่องสว่างด้านล่างมาให้ด้วยนะคะ มีตัว blind spot มาให้ด้วย เวลาที่คุณลูกค้าขับขี่นะคะ มีรถเข้ามาด้านข้าง เซ็นเซอร์ตัวนี้เขาจะทำงานนะคะ แจ้งเตือนให้นะคะ เป็นแสงสีส้มกระพริบอยู่ที่ตัวกระจกนะคะ จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ตัวกุญแจนะคะ รุ่นนี้เป็นกุญแจ Smart Keyless Entry แล้วใช้งานง่ายนะคะ เพียงแค่คุณลูกค้าทำการสอดมือ ตัวนี้ก็จะสามารถปลดล็อกรถได้นะคะ แล้วก็กดที่ปุ่มนี้ได้เลยเพื่อทำการล็อกรถนั่นเอง สำหรับด้านในคันนี้นะคะ ก็มีการออกแบบรูปลักษณ์ดีไซน์ใหม่ที่ค่อนข้างสวยหรูเลย แล้วติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตัวพรมนะคะ เป็นพรม 5D นะ เป็นสีดำเดินด้ายด้วยสีทอง มีโลโก้ VIP อยู่ตรงกลางนะคะ จะทำให้ดูหรูหราและมีความเป็นสปอร์ตเยอะขึ้นเนาะ เบาะนะคะเป็นเบาะหนังที่มาจากโรงงานเลย สามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมด 8 ทิศทาง และยังสามารถปรับดุลหลังได้ด้วยนะคะ ด้านบนนะคะจะมาพร้อมกับตัว Panoramic Moonroof นะคะ ที่เปิดยาวได้ถึงแถวที่ 2 เลยนะคะ ค่ะแล้วก็กระจกมองหลังเป็นกระจกมองหลังตัดแสงมาพร้อมกับช่องต่อ USB นะคะ สามารถเชื่อมต่อกล้องบันทึกหน้ารถได้ง่ายเลย โดยที่คุณลูกค้านะคะไม่ต้องเดินสายนะคะ ให้ยุ่งยากแล้วนะ ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อจากตัวช่องนี้ได้เลย จอคอนโซลกลางนะคะ เป็นจอขนาด 12 นิ้วนะคะ ที่รองรับในส่วนของตัว Android Auto Apple CarPlay แล้วนะคะ สามารถโทรฉุกเฉินไปที่ศูนย์นรินทร์1669 ได้ กรณีที่รถเราเกิดอุบัติเหตุนะคะ ถุงลมนิรภัยทำงาน ระบบตัดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงหยุดทำงานนะคะ และยังให้มาพร้อมกับตัวแท่นชาร์จ wireless นะคะ พร้อมช่องต่อ USB ทั้ง Type A และ Type C ด้วยนะคะ จับคู่มาพร้อมกับเกียร์ไฟฟ้า e-shifter ซึ่งเป็นไฮไลท์ของรุ่น Next Gen เราเลยนะคะ สามารถใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ขนาดเกียร์มีรูปร่างที่มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ดีไซน์สวยงามเยอะขึ้น มีความปลอดภัยเยอะขึ้นนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณลูกค้านะคะ เข้าเกียร์ D ค้างไว้นะคะ ลืมดันขึ้นไปที่ตำแหน่ง P แล้วมีการปลดตัวเข็มขัดนิรภัยแล้วเปิดประตูรถนะคะ ตัวเกียร์เขาจะดันกลับให้นะคะ เป็นเกียร์ P อัตโนมัติเลย แล้วก็ยังสามารถปรับนะคะ เป็นโหมด manual ได้ด้วยบวกลบที่หัวเกียร์ได้เลยนะคะ มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้แล้วนะ ตัวนี้สามารถตั้งเป็นระบบออโต้โฮได้เมื่อไหร่ที่คุณลูกค้านะคะ ขับขี่นะคะไปแล้วเกิดรถติดไฟแดง แล้วก็ลืมเข้านะคะเป็นเกียร์ P ตัวนี้สามารถ ปล่อยเบรกได้นะคะ จะไม่มีการไหลไปโดนรถคันด้านหน้า เมื่อไหร่ที่คุณลูกค้าแตะเบรกเบรกมือตัวนี้เขาจะปลดให้อัตโนมัตินะคะ มีโหมดการขับขี่ให้นะคะ ให้เลือกทั้ง 4 low 4 high แล้วก็ 2 high นะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของโหมดการขับขี่ที่ให้เลือกสูงสุดถึง 6 โหมดด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ หน่วงตามความเร็วของตัวรถนะคะ มาพร้อม Adaptive Cruise Control พร้อมระบบ Stop and Go นะคะ ตัวนี้จะรักษาระยะห่างตามความเร็วของรถคันด้านหน้านะคะ ไปจนถึงจุดหยุดนิ่ง และไปต่อตามความเร็วของรถคันด้านหน้านะคะ มีระบบควบคุมเครื่องเสียงผ่านพวงมาลัยให้แล้วนะ จอด้านหลังนะคะ เป็นจอดิจิตอล ขนาด 12 นิ้วนะคะ ที่แสดงค่าการใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวค่าความร้อนระดับน้ำมันตำแหน่งเกียร์ รวมถึงทริปการเดินทาง แล้วก็โหมดการขับขี่ที่ลูกค้าเลือกนะคะ เขาจะโชว์ที่หน้าจอนี้ทั้งหมดเลย เป็น LED แบบเต็มระบบแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ของ Ford นะคะ ก็ยังมีระบบความปลอดภัยอื่นๆ ให้ค่อนข้างครบเลยด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลัง มาพร้อมกับตัวไฟท้ายแบบ Signature นะคะ เป็นไฟท้าย LED นะ ตัวนี้จะเป็นโคมดำนะคะ แล้วก็เป็น LED เต็มชิ้นนะคะ ยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยก็คือจะเป็นชิ้นเดียวกันกับตัวคาดท้าย ตัวคาดท้ายนะคะ ก็จะเป็นตัวอะคริลิกคำว่า Everest นะคะ เป็นสีโครเมียมอยู่ด้านใน ด้านนอกจะให้เนื้อสัมผัสที่เรียบนะคะ มีความเป็น สปอร์ตหรูหรานะคะ แล้วก็ สวยงามมากขึ้นเนาะ มาพร้อมกับตัวกล้องด้านหลังนะคะ ตัวนี้ มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ฝาท้ายนะคะ เป็นฝาท้ายแบบ เซ็นเซอร์นะคะ ที่สามารถเตะเปิดได้นะคะ หรือว่าลูกค้าสามารถนะคะ เปิดจากตัวคอนโซลด้านในก็ได้ เปิดจากกุญแจรถก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เบาะแถวที่ 3 นะคะ ยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วด้วยนะคะ นี่เราลองเปิดให้ดูนะสำหรับด้านใน ด้านในนะก็ได้มีการปูนะคะ ในส่วนของตัวพรมนะคะ เป็นพรม 5D ให้จนถึง ด้านหลังที่วางสัมภาระเลยนะคะ ตัวเบาะก็ปรับง่ายมากๆเลย เพียงแค่คุณลูกค้ากดปุ่มนะคะ เขาก็จะสามารถพับราบให้กับคุณลูกค้าได้เลย จะสามารถใส่สัมภาระได้เยอะขึ้น หรือว่ามีการใช้งานได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็สามารถใช้งานได้เลย แล้วก็ตัวฝาปิดท้ายก็ใช้งานง่ายด้วยนะคะ ค่ะด้านหลังก็มีการระบุรุ่นนะคะ เป็นตัวอะคริลิกนะ เป็น 4x4 เป็น Titanium Plus มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังให้ 4 จุด มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหลังให้แล้วด้วยนะคะ ถือว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยทั้งไม่ว่าจะเป็นแนวครอบครัวออฟโรดนะคะ หรือว่าใช้งานในชีวิตประจำวันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีในส่วนของตัว น้ำมันนะคะเป็นดีเซลที่รองรับดีเซลทุกประเภทแล้วด้วยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็บันไดข้างนะคะ เป็นบันไดข้างที่มีขนาดใหญ่นะ เป็นบันไดสีดำด้านนะคะ มีร่องระบายน้ำได้ดีนะคะ ป้องกันการลื่น มาพร้อมชายบันไดนะคะ ที่ตัดเป็นสีโครเมียมนะคะ จะทำให้รถเนี่ยรับกับตัวชุดที่มาจากโรงงานรอบคันเลย สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจรถยนต์ฟอร์ดนะคะ สามารถโทรเข้ามาหาออยได้นะคะ ที่เบอร์ 0915036932 นะคะ แล้วก็ในรุ่นของตัว Ford Next Gen เรายังขยายเวลารับประกันนะคะ ให้สูงสุดถึง 5 ปีหรือว่า 150,000 กิโลด้วย และยังให้ความปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะคะ รวมถึงระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวขณะลงทางลาดชันนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัว Lane Keeping Lane Centering นะคะ ช่วยรักษารถให้อยู่กึ่งกลางเลนด้วยนะคะ เรามีมาให้กับคุณลูกค้าครบเลย มีแอร์แบ็กให้สูงสุดถึง 7 จุดด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ออยขอลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ